เอาละครับวันนี้ มาส่องเขียดกันอีกแล้วฝนตกกลางวันหนักมากครับท่านผู้ชม วันนี้เขียดน่าจะเยอะกว่าวันที่แล้ว แล้วก็ หากับข้าวอีกแล้ววันนั้นเอาไปคั่วไม่พอกินกัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าผมจะเจอเขียดมากน้อยแค่ไหนวันนี้แต่ผมว่ามันน่าจะเยอะวันนี้เยอะกว่าเมื่อวานแน่นอน นี่ครับท่านผู้ชมเจอแล้ว ตัวแรก เอา หอบผิด ไม่เป็นไรครับนุ่นเยอะ นุ่นนี่เยอะจริงๆครับ เห็นไหมครับตาแดงๆนั้น โอ้เข้ามาแล้วครับหนึ่งตัว เพราะว่าวันนี้ฝนมันตกกลางวันเยอะด้วยครับ นู่นเจออีกแล้วครับ อุ้ย ตาแดงๆใต้โคนไผ่นะครับ ปั๊บ เอา พิษ อุ้ย ท่านผู้ชม เอาแล้วครับเจอกบเจอกบ เจอกบครับท่านผู้ชม เจอกบแล้ว อุ้ย กบกบ โอ้ยโดดลงไปแล้ว หาเอ้ย ตัวใหญ่ด้วยครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ ไปเดี๋ยวเราไปหาส่องกันต่อ วันนี้ผมก็ไม่ได้ส่องตรงไหนไกลแล้วครับ ผมก็ส่องเลาะๆนาที่บ้านเจอตัวแล้วครับเจอตัวแล้ว ปั๊บ โอ้โหได้เยอะโอ้โหยุงก็ค่อนข้างเยอะโอ้โหนู้น อันนั้นเป็นลูกกบนะครับท่านผู้ชมเห็นเปล่าตาแดงๆนะ ปั๊บปั๊บ โอ้ยกระโดด เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน ปั๊บ ได้แล้ว ไอ้ลูกกบตัวเมื่อกี้หนีไปแล้ว เนี่ยนะครับพอฝนตกเยอะๆแล้ว มันจะขึ้นมากินพวกแมลงครับ แมลงเยอะมากตอนนี้พวกบิน วันนี้ผมก็เปิดไฟดักแมงดาไว้ด้วย เพราะว่าถ้ามีแมงเปิดไฟดักแมงดาแล้ว มันจะมีแมลงครับแมลงก็จะมากินแล้วก็มันจะมาหากินแมลงครับ ตอนนี้เยอะมากเลยครับเขียด เจออีกตัวแล้วครับมันตรงที่ไฟผม ผิดครับ ปึ๊บ เฮ้ยผิดอีกแล้ว เอ๊ะทำไมผิดบ่อยจังวะเนี่ย ตอนเนี้ย แฉะหมดเลย ฝนตกมาหนัก นี่ครับเจอแล้ว ได้แล้ว โอ้ย ฝาก็แลบครับท่านผู้ชม ก็ต้องระวังด้วยนะครับคนที่ถ่ายทำคลิปก็ ผมก็ใช้โทรศัพท์ แมงดาก็ยังไม่ลงครับ ดูครับ เปิดไว้ เผื่อได้แมงอีนูนแมงตับเต่ามากินครับ เราก็เปิดไว้เนาะ ก็แถวนี้ก็บ้านผมก็ยังพอมีตัวอยู่ เจอแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห ก็เสมอหาค่ากับข้าวครับ วันนั้น ผมคั่วแล้วก็ ไม่พอกินกันเจอแล้วครับ เห็นไหมครับ บับ อุ้ย โอ้ยแล้ว โอ้วันนี้ค่อนข้างที่จะชุมแล้วก็ ถ้าส่องช่วงฝนตกนี่นะครับมันจะไม่เปลี่ยว มันไม่เปรียวหมายความว่าคือมันมันจะไม่ค่อยกระโดดหนีเท่าไหร่ มันจะไม่เหมือนช่วงหน้า ไอ้หน้าหนาวหน้าอะไรอย่างนี้ครับโอ้นี่นี่เจอแล้ว เห็นไหมครับ ปึ๊บ โอ้โห เขา ถ้ามันไม่เข้าตัวมันใหญ่ก็ต้องเขย่าหน่อยครับ เดี๋ยวส่องแถวนี้ก่อน อุ๊ย เดี๋ยวฝนตกมาก็มีน้ำขัง เยอะแยะมากมายเลย กบเขียดก็ออกมา หึ ตะกี้เจอกบไปตัวหนึ่งแต่ว่าผม ตะคุบมันไม่ทัน ถ้าฝนมันลงเม็ดมากกว่านี้ผมก็จะจับมันได้นะครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เจอกบตัวหนึ่งแล้ว เห็นไหมครับตาแดงๆ เดี๋ยว เดี๋ยวผม โอ้ยกระโดดลงไปแล้ว อืม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ หาใหม่ก็ได้ เจออีกตัวแล้วครับ ตอนนี้ วางที่งอกไปเลย อ้าว เขียดไอ้ปาด เวรแท้ๆ เสียดายกบตัวเบ้อเร่อเลยครับ กบเยอะมากแต่จับไม่ได้ ก็ หลังจากที่ส่องกันมาสักพักนึงมันเจออีกแล้วครับท่านผู้ชม ก็ วันนี้ก็เอาแค่พอกินนะครับเพราะฝนจะมาอีกแล้ว เห็นไหมครับ เนาะเอาแค่พอกินกันก่อนวันนี้ ได้กบตัวหนึ่งเปิดไฟล่อแมงดาแล้วมันเข้าอะครับ มันเข้ามาหากินแมลง นี่ครับ เราเปิดไฟล่อมันไว้ แมงดาน่าจะเข้าดึกๆอะครับ
ทางก็
ก็หลังจากที่ผมไปส่องมาเมื่อสักครู่
ทางกระลาดนะ อ่ะ
ได้กบมาตัวหนึ่งแต่ก็
ทำให้ มึงจะเอาเท่าไหร่ก็มึงต้องรู้ว่า
หลุดอีกอ่ะวันนี้ก็หาแค่พอควรนะเพราะว่าฝนฟ้าก็เริ่มมาแรงมาก
พี่น้องกันนะ เอา
ฟ้าแลบแป๊บๆเลยเอาเดี๋ยวเรามาเทกัน
เอาคุณต้องแม่ แต่เลือกลูกก็ได้ ลูกชอบเลย ลูกหา
ก็นี่ก็พอควรแล้วครับ
ลูก น้องรับว่า
โอ้โห
เอา ลูกเรารู้เราได้
เสียดายกบที่หลุดไป
เราไอ้นาจริง
ฝนฟ้าก็เริ่มมาฟ้าแลบผมก็ไม่กล้า
นั่นคือตัวแม่ไอ้นามาแล้ว
ที่จะ ถ่ายทำต่อ
มาว่านเข้าดูนายกนั่น
เอาแค่พอกินวันเนี้ย
แล้วคนไทยแตกลง
สวัสดีครับก็ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป
เป็นเมนูขึ้นมาอาทิตย์บ่
วันนี้ก็
ไปไม่ได้บ่
สวัสดีครับ
อาทิตย์